เอกกี้ซียูสวัสดีครับ มาอีกแล้วมาอีกแล
วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกนะพี่น้องนะ
้วข่าวล่าสุด
โอเคเดี๋ยวผม
ข่าวล่ามาแรงนะพี่น้องนะ
ไอ้ ยะ
น่าจะเป็นผมนะ
อ่ะวันนี้เรามีข่าวดีให้
ต้องไปนั่งใช่ไหม
เอ้ยเป็นใครช่างเถอะเลี้ยงเถอะเลี้ยงบ้างเถอะ
กันเล ย
หานบ้างเถอะ
นะวันนี้นะ
ครับผม
มีค่าขนมให้
โอ้
นายโพธิ
เด็กๆนะพี่น้องนะ
โอ้โห
ไอ้ ย่า
จาก
my god
นะคะ FC ใจดีนะ
ครับผม
ครับ FC ใจดี
ไม่ขอเอ่ยนามนะพี่น้องนะ
ไม่ขอเอ่ยนามเนาะโอ้ขอบพระคุณมาก
ก็
ๆ ฮะ
เด็กๆนั้นจะเป็นใคร อันคนที่นั่งคนนี้ใส่แว่นตาดำคงไม่ใช่นะพี่
โอ้
นะ
น้องนะ
เด็กตัวนั่นน่ะ
มันกินดีนะคนนี้นะ
คนนี้
โอ้โหพี่น้อง
ฮะ
น่ะเหรอ
ใช่
คนนี้เด็กน่ารักที่สุดนะฮะ
มันแบบว่าตาสมบูรณ์แล้วนะนะ
ไม่ไม่น่าจะใช่นะ
อื
น่าจะแบบเป็นคนที่กินกินอะไรก็อร่อย
ม คนคนที่คนแรกที่ได้นะพี่น้องนะ
ครับผมโอ้
อ่า
กินจุกกินจิกกินตลอด
โอ้
ไอ้ยะ
เวลานะ
ยอ่ะ
ไอ้ย
กินแล้วก็
มีสิทธิ์แล้ว
า
นอนนะ
โอ้โห
โอ้
โอ้เดินมา
เขาก็พูด
my god ฮะ
เลยเดินมาเลยใช่ไหม
เย้
ถ้าคิดว่าตัวเองนี่เดินมาเร็ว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 
นี่ไงนั่งอยู่นี่แล้ว
เอ๊ะ
ยังอีก
นี่
มีใช่ยังอีก
ยังอีกยังไม่รีบอีก
มา
ยังอีก
<laughs>
ไง
ลีลาลีลาแล้วก็มีอีกหนึ่งเด็กนะพี่น้อง
โอ้โหพี่น้อง ครับผม
อ่ะไม่ไม่มีผมเหรอ
นะ
มีอีกหนึ่งเด็ด
ในวันวาเลนไทน์นะ
โอ้ตายแล้ว
โอ้วันวาเลนไทน์เนาะโอ้มีเด็ก
อืม เด็กคนนี้หน้าเขียวเขียว
ทำไม
ฮะ
อืม
ใคร
ใครรู้ตัวว่าหน้าเขียวเขียว
ใครวะ
เฮ้ยยา
เห็นไหมครับ
ใครละหน้าเขียวอ่ะ
เออเออเอ้ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีคนหน้าเขียว
เอ้ย
ฮะ
หรอกเนาะ
เอ้ย
ไม่มีคนหน้าดำเลย
ผมผมผม
โอ้นี่คนหน้าเขียวพี่น้อง
ผม นี่
โอ้แจ๋ว
โอ้จ้
นะฮะ
โอ้
านี
โอ้
นี่
่
ต้องเป็นผม
นะ
เอ้ย
นี
โอ้
่
ผมว่านะ
โหพี่น้องโอ้
แสดงว่าเขารู้ตัวแล้วเนาะว่าเป็นเขาเนาะ
FC เนาะ นะฮะ โอ้พูดสักขนาดนี้จะยังไงี
น่
โอ้โหทำไม
ล่ะ
ก็
ผม
นะ
นะคะมี
หายเหนื่อยเลย
FC ใจดีนะ
ครับ
ครับผม
ให้ค่าขนมเนาะ
ครับ
พี่เอกกี้นะคะ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ค่
โอ้
ขอบคุณครับ
ะ
โอเคครับผม
ขอบคุณ FC ใจดีนะครับนะ
แล้วก็ ของพี่
บ่าวไทโซ่
ครับผมครับขอบคุณครับผม
ไทโซ่นะคะจาก
ครับขอบคุณ
ครับโอ้โห
FC ใจดี
ครับ
ครับผม
นะคะให้
ครับขอบคุณครับ
ค่าขนมวันเด็กโอ้ยวันเด็กว่ะ
ขอบคุณมากครับนะ
วันวาเลนไทน์วันความ
วันวาเลนไท
วันวาเลนไท
รักครับผม
น์
น์นะ
ครับ
นะพี่น้อง
ขอบคุณมากๆครับผม
อ่า
ผมมากมายครับผมครับ
นะ ขอให้อ่า FC ที่มอบอ่าให้เราสองคนนะฮะ
ใช่
ก็ให้ขอมีความสุขความเจริญนะครับ
อ่า
ครับผม
คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะฮะ
ครับผม
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในตัวท่านและก็ครอบครัวนะครับผม
ครับ ยังมีวะเนี่ย
อ่าเดินไปทางไหนขอให้เจอแต่ฮะ
ยังมีอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ประสบพบแต่ความสำเร็จ
เอ็ดไน
มีอีกแล้วเหรอ
ตอนนี้เสีย
ไม่ใช่ของเจ้าแล้ว
ผมอวยพร
เออเร็ว
ทีนี้น่ะ
อวยพรยังไม่จบเลยก็นะฮะ
อ่ะไว้พรก่อน
โอเคครับผมครับครับผม
ขอให้มีแต่เรื่องดีๆนะครับผม
เสียสมาธิ
ขอบคุณมากครับ
เอ้ย
หมดเลย
ผม
เรียบร้อย
ขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากมายนะครับผม
โอ้
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ครับนะฮะ
มีกำลังทำความดีต่อไปนะครับผม
นะ
ในในเป็นจากของเราแล้วล่ะใน
เอาเอาโอ
เฮ้ย
้
อะไรดิ
ยเอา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 
เฮ้ย
ใน
อ่ะ
สลับสลับชื่อหรือเปล่า
เราแล้วล่ะเราสองคนแล้วล่ะ
เปลี่ยนซีนก่อนครับเปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนซีนเปลี่ยนซีนเราสองคน
ซีนก่อนนะทุกท่านนะ
อ่าต่อไปนี้ก็
ไม่เกี่ยวกับสี่คนที่เหลือ
ตอบ
ค่า
จ้า
แล้ว
ขนมของนายโพธิสองพัน
จ้า
เออ
บาทได้สิ
ไม่ใช่เราต้องพูดก่
ครับผม อะไรกัน
เออ
หลังจากที่เมื่อวานนะเราก็ขาดแคลนค่ากับข้าวนะ
เออ
อ่ะ
อ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
อืมค่ากับข้าวเราจะหมด
ยอ
นะแล้วก็มี FC ใจดีนะคะเอ่ยชื่อได้นะชื่อเล่นเลยแล้วกันเนาะ
ไอ้ ยะ เอ่ยชื่อได้นะฮะโอเคครับ
นะคะพี่กบนะคะเป็นพี่ผู้หญิงนะ
ครับผม
ครับ
ก็โทรมาพี่อยากช่วยค่ากับข้าวอ่ะ
โอเคครับผม
เอา
นะของทีมช่างเรานะ
โอ้
โอ
โอ้
ได้
นี่เรา
้
เป็นเรื่องที่
ก็ได้ค่ากับข้าวมาแล้วนะคะวันนี้
ขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับผมนะฮะ
อ่ะแอนไนเป็นตัวแทนรับ
ครับผม
สมมุติว่าสมมุติว่าหนูเป็นพี่กบเนาะหนูมอบ
ครับ พี่กบเนาะพี่กบ
พี่กบนะพี่กบครับ
พี่
มอบอ่า
ผมพี่กบ
กบนะคะขอบคุณ
มอบค่ากับข้าวขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณพี่กบนะคะ
ครับผม
ผมนะขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณพี่กบนะฮะ
นี่นะคะมอบเลยค่ากับข้าวตอนเที่ยงเราเลยนะคะ
ผมจากใจพวกเราทีมงานนะทุกท่านนะ ขอบคุณจริงๆนะครับคุณกบ
ทำให้เรา
สองพันบาท
ทำความดีต่อไปเนาะทำความดีต่อไปมีกับข้าว
นะครับผมนะ
ทุกคน
แล้วครับพี่น้อง อ่า
ทุก
ครับ
เรารอดแล้ว
คนมาเร็ว
เราตายแล้วครับผมพี่น้อง
ฮิ วมื้อนี้นึกว่าสิได้กินแจวพี่น้อง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณกบครับผมนะ
เราเรามีค่ากับข้าวแล้ว
ครับผมโอ้ผม
อืม
นะ
เราก็จะ
ดีใจมากครับผม
โอ้สองพันบาทนะฮะ
ซื้อกับข้าวกินตอนเที่ยง
ใช
ครั่บ
เออกินหลายวันนะไม่ใช่กินวันเดียว
นะฮะ
ได้อีกหลาย
เนาะ
กินหลายวันกินหลาย
วันครับทุกท่านนะได้อีกหลายวันนะ
เออหลายวันหลายวัน
ไม่หลายวันที่
ครับผมนะ
เออครับผม
ได้อีกหลายวันนะฮะ
กินวันเดียวสองพันบาทตายแล้ว
เออ เดี๋ยว FC ก็โอ๊ยพอแล้วไม่เลี้ยงเลย
ไม่ได้เราเราจะกินวันเดียวสองพันบาทนี่มัน
เออ เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันรุ่น นี่นะ
ครับผม
เออ
อันนี้ก็
อืม
ขอขอบคุณเนาะ
ครับ
ครับผม
พี่กบ
FC ใจดีนะพี่กบนะที่เมตตาค่ากับข้าว
พี่กบ นะครับ
สองพัน
ครับ
ใช
บาทนะ
ครับ
อัน่นี้เราก็จะใช้ซื้อกับข้าว
ครับ
นะครับในช่วงกลางวันนะครับ
โอเคครับ
กินกับทีมงานของเราเนาะ
ใช
ครับ
ครับ
เพราะว่าผมเนี่ย
เพื่อ่
ก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับผม
นะครับเพราะว่า บ่าวเทโซอ่าบ่าวเทโซแล้วก็พี่เอกแล้วก็ลุงนิก็ยัง
ครับ
อืม
ไม่มีรายได้จาก YouTube
ใช
ใช่ครับผมยังเลยครับ
ครับผม นะครั่บเวลามากินข้าวด้วยกันน่ะ มันมันก็จะ กระไรอยู่เนาะเพราะถ้าถ้าควักเงินเองมัน
ใช่
ครับ
งานการก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
อือหือ
ครับผม
เออมีตัวนี้มาช่วยก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลย
ก็ดีขึ้นเนาะ
ครับครับใช่ใช่ฮะ
นะครับเพราะ ทุกคนก็จะได้มีกำลังกำลังใจในการทำความดีเนาะ
ใช่ครับผมครับ
ครับ
ครับ
นะครับนะอย่างพวกเราสองช่องเนี่ยเราพอมีรายได้อยู่แต่เราก็ไม่เท่าไหร่
คือ
อันนี้ก็
คือเท่ากับว่าการทำความดีก็คือมี FC ทำความดีด้วยเนาะ
ใช
บุญ
มันมั่นมันก็ดีใจด้วยเนาะมีแบบ
ทำบุญร่วมกัน
ดี
นี้นะ
ผลบุญก็ได้พร้อมๆกันนะครับ
ดีใช่ครับดีครับดีดี
เออ
ผมบุญก็ได้พร้อมกันทั้ง
ดีครับ
อ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเธอ
FC ทั้งทีมสี่สหายนะครับผม
อ่ะ ก็ขอขอบคุณนะแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับผม
สา
สาธุครับ
ครับขอบคุณคร
ธุ
ครับผมั
บ
ขอบคุณ
แม่
สาธุครับ
ครอบครัวครอบครัว
ก็ขอบคุณ
ผมนะฮะ
นะครับผมให้
พี่กบนะ
ครับผม
มีสุขความเจริญ
คะ
โอ้คลิปนี้ก็
ครับผม
แล้วก็
มีเรื่อง
ครับ
จะ
ผู้ใหญ่
ดีๆนะ
เก็บไว้
ใจดี
ฮะอีก
ซื้อกับข้าวกิน
นะคะ
แล้วนะทุกท่านนะ
FC
ที่ให้ค่า
ตอนแรกว่า
ขอบคุณ
ขนม
จะ
นะครับ FC เนาะที่เอ่อ
ให้ค่าขนมสองหนุ่มนะหนุ่มหน้าเขียวกับหนุ่ม
ให้ค่าขนมเอกกี้นะครับผม
เราต้อง
ไม่รับ
นะ
ตกลงกันก่อน
อ่า
ว่า
ว่า
เหมือนอยากกินโออิชิหรือไม่เอ็ม
เอา ไม่รู้ไม่ว่าไงทำงานแล้ว
<laughs> ไอ้ยะ
ทำงานแล้ว ไม่ต้องว่าทำงานทำงาน
บ่าวด้วยโซ่ทำงานรีบทำงานเนาะเราเนาะเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้
ทำงานเออ จะคุยเลยทำไมเขาไม่ทำงานเออ
พูดจาอะไรก็ไม่รู้เนาะ FC ทุกท่านเนาะโอเคครับผมนะ
พูดจาอะไรอยากกินโออิชิโออิชะโอ้
ก็
เมื่ออยากกิน
อะไรก็ไม่รู้นะขอบคุณหลายๆครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผม
โอ้ เออเออพอวางซะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าขอบคุณ
เราสอบถาม FC เราก่อน
ฮะ ว่า
ถ้าสมมุติว่าทำงานเหนื่อย
อ่าฮะ
ฮะ
ๆอยากกินอะไร
อ่า
ผมเนี่ยอยากกินเอ็มร้อยบ้างอยาก
เอาอีกอะ
โออิชิอยาก
โค้ก
เอาเรื่องแอดไนเอาเรื่อง
กินโค้กบ้าง
กี้อย่าไปคุยกับเขา
จะจะมีใครเนาะเลี้ยงเรา
ไม่คุยได้ไงอ่ะ
จะมีใครเลี้ยงเราไหม
ใครเนาะโชคด
ใครีเนาะ
ใครเนา
เอาค่าออก
ใครเนาะ
ะ
อะไร
ใครเนาะ
เราเราต้องหักเปอร์เซ็นต์
นอนด้วยไม่นอนทุกท่านเนาะ
ต้องหักไหม
นะฮะ
คนละหนึ่งร้อยไปซื้อเอ็มเอ็มร้อยดีไหม
ได้ได้ได้โอเคโอเคหลังเที่ยงเจอกันแดดฮ้อนๆเจอกัน
ไว้มองพอแล้ว อุ้ยเขาบอกว่าหลังเที่ยงนะ
นะฮะ นะแดดฮ้อนๆเจอกัน FC ทุกท่านนะ ครับผมเนาะ
ตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะเหงื่อหนูออกแล้วนะ
เออจ้ามันร้อนมันมันยังเช้าอยู่
อ่ะก็ดีใจด้วยนะ FC ทุกท่าน
อ่านะคะดีใจกับพี่ๆด้วยนะคะ
อ่าโอเคครับผมนะขอบคุณนะฮะที่
ดีใจพี่เอกกับพี่เอกกี้พี่
อ่ามอบค่าขนมให้พี่อ่า
ผม
ไดโซ่นะคะ
พี่บ่าวไดโซ่แล้วก็เอกกี้ซียูนะครับผมแล้วก็
ขอบคุณมากมายครับผมครับ
แล้วก็ทีมขี่สหายของเรานะพี่
ขอบคุณพี่กบเนาะ ที่ช่วยส่งอ่ามอบอ่าค่าอาหารให้
พี่ก้องสิตายพนน้ำลายปอดออกพี่น้องเอ้ยนะคะคนบุญหลายเนาะ
อ่าให้กับทีมงานของเรานะครับขอบพระคุณมากๆนะครับที่
ก็มาทำ
นะ
ช่วย
ความดี
ขอบคุณนะคะ
อ่าสนับสนุนพวกเราเนาะ
พร้อมกันนะครับผมพี่น้อง
ขอบคุณพี่
เรายินดีนะครับแล้วก็เป็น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 ขออนุญาตเป็นสะพานบุญเนาะนำ
กบนะคะที่ ช่วยพวกเรานะคะ ค่ากับข้าวค่ะ
อ่าบุญกุศลที่ทำแล้วให้ไปถึงทุกท่านนะครับ FC เนาะ
น้ำค่ะ ทุกค่าเลยนะคะ เงินหนึ่งบาทนะคะที่ท่านให้มาก็มีค่าเสมอเนาะ
ที่ดูคลิปแล้วก็ช่วย สมทบทุน ของพวกเราเนาะขอบพระคุณมากๆนะครับผมสวัสดีคร
หรือใช้จ่ายัคุ้ม
บ
กี้กับพี่
ค่าที่สุด พอเลยนะเรื่องจีนเนาะ
ใน